อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้อ่าพระงั่งนะครับ เป็นพิมพ์อีกหนึ่งพิมพ์คือพิมพ์หูไหทรงเครื่องนะฮะเป็นพิมพ์หูไหทรงเครื่อง พิมพ์นี้เป็นพิมพ์อ่าเขาเรียกว่าศิลปะลพบุรีนะครับ หรือเรียกว่าหูไห เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยคบค้นพบพิมพ์เนี้ยมักจะเจอในไหโบราณนะครับ ก็เลยเรียกว่าพิมพ์หูไหนะครับ พิมพ์นี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่งจริงๆที่อ่าเรียกว่าเป็นทรงเครื่องกษัตริย์นะครับ ทรงเครื่องจักรพรรดิอ่าเอ่อแล้วเป็นพิมพ์ที่ของปลอมเยอะมากนะครับอ่าสังเกตง่ายๆ โดยส่วนใหญ่เลยพิมพ์นี้ทุกคนนะมักจะเห็นผ่านเว็บหมดนะครับ แล้วก็เอ่อเป็นพิมพ์ที่ของปลอมเนี่ยน่าจะเล็กๆนะครับ องค์จะเล็กๆชะลูดชะลูดแล้วก็หน้าฐานตรงเนี้ยจะมีขอบฐานสูงๆหนาๆนะครับเอ่อซึ่งของแท้เนี่ยผมได้มาสองตนเนี่ยก็จะไม่มีนะครับ จะหล่อเป็นแบบนี้นะครับ จะหล่อแบบนี้ แล้วก็อ่าฐานแบบนี้อ่ะใต้ฐานอ่ะเห็นไหมฮะ มีรอยตะไบเดิมๆมีดินเดิมนะอันนี้เป็นดินไทยเดิมนะฮะ ดินไทยเดิมนะครับเอ่อด้านหลังเนี่ยถ้าสมบูรณ์ก็จะเป็นมีห่วง ก็จะมีห่วงด้านหลัง แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะ ผมได้มาสองตนเนี่ย ตัวนี้ตัวที่สองในรอบสามปีก็ไม่มีห่วงเหมือนกันนะครับ ไม่มีห่วงแต่ก็เป็นรอยขาดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผิวเปิดหน่อย เป็นของตกทอดมานะครับ ต้องบอกว่าเป็นของตกทอดมา เพราะว่าเอ่อเหมือนว่าที่บ้านมีองค์เนี้ยนะครับ มีองค์นี้อยู่แล้วนะครับ แล้วเขาเองก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อเขาใช้หรือคุณตาเขาใช้นะครับ แล้วเขานำนำมาใช้ พอรู้ว่าเป็นว่า พอรู้ว่าเป็นเขาเรียกว่าพระงั่งหูไหนะฮะ พิมพ์จักรพรรดิเนี่ย แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นพิมพ์หนึ่งที่ที่พูดง่ายว่าหาได้ยากอยู่ ของแท้ถือว่าหาได้ยากอยู่นะครับ เอ่อเขาก็มาถักเชือก เห็นรอยกาวไหมนั่นแหละฮะ คือเขาถักเชือกแล้วก็ใส่กาวนะครับ ลงกาวไว้กลัวว่ากลัวเชือกจะขาด ผมเองก็เสียดายผิวนะอ่าเสียดายผิวเพราะเขาใช้ปั๊บผิวก็เปิดนะครับ ผิวก็เปิดจากผิวเหลืองอมเขียวเนี่ยผิวก็เปิดนะครับ ผิวเปิด แต่เอ่อก็ยังเห็นตามซอกเห็นไหมตามซอกเห็นคราบเอ่อคราบเขม่าคราบเบ้านะครับ ยังอยู่แม้ว่าจะเป็นลูกทางซอกลูกตาดูเนี่ยซอกลูกตาเห็นไหมครับ ตรงซอกลูกตาตรงคอเนี่ยตรงคอถักมาเนี่ยผิวก็จะเปิดหน่อย แต่ว่าความเก่าอยู่ตามซอกเห็นไหมฮะตรงซอกแขน อันนี้เป็นรอยกาวนะเงาเงานี่คือกาวนะฮะเจ้าของเทกาวทรงเครื่องเนี่ยนะฮะทรงเครื่องโอ้ยแข็งนะฮะตรงนี้ด้านฐานเห็นไหมฮะก็จะผิวเปิดมีคราบเม็ดกรวดหลุดนะครับเม็ดกรวดหลุดเพราะว่าการหล่อมามีเบ้าประกบเบ้าประกบก็เป็นดินประกบแหละดินก็มีเม็ดแสงเม็ดทรายเม็ดกรวดนะฮะก็จะติดตามองค์ติดตามอะไรนะครับอ่ะนี่ครับ อันนี้ถือว่าสวยนะเนี่ยผิวเดิมๆแต่ว่าผิวเขาเปิดมานะครับผิวเขาเปิดมา เอ่อลองไปดูของของตามท้องตลาดได้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์ชลุเล็กๆพิมพ์ไม่หนาพิมพ์ชลุเล็กๆเลยนะครับไม่สัดส่วนแบบนี้เนี่ยสัดส่วนแบบนี้หน้าฐานแบบเอ่อสูงๆนะครับสูงสูงหน้าเล็กๆหน้าเด๋อๆพวกนี้หน้าเล็กๆเด๋อๆนะครับฐานเนี่ยหนาๆสูงๆมาชั้นหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นฐานแบบนี้นะครับทรงก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์หนึ่งที่หายากแล้วอีกพิมพ์หนึ่งก็คือพิมพ์พระงั่งพิมพ์ตุ๊กตานะครับหน้าตุ๊กตาหูไหพิมพ์หน้าตุ๊กตานะครับทรงเครื่องอีกพิมพ์หนึ่งก็ถือว่าหายากมากเหมือนกันนะครับอ่าแต่ตอนเนี้ยนานๆจะเจอของของแท้ทีแต่องค์นั้นอะหายากเหมือนกันครับแต่ก็ยังเจอเห็นอยู่ สี่ห้า องค์นะเท่าที่ผมเล่นมานะครับองค์นี้ก็เจอแท้แค่องค์ที่สองเองนะครับองค์ที่สามแล้วกันเพราะอีกองค์นึงก็จะอยู่กับสายตรงเขาคุณพัฒน์มหาเวทอันนั้นก็จะแท้ดูง่ายเลยของเขานะครับเขาจะสวยสวยตรงหน้าผากเนี่ยจะเป็นรอยนะรอยข้าวหลามเขาเรียกว่าเป็นรอยข้าวหลามตัดอ่ารอยข้าวหลามตัดตรงหน้าผากเป็นตรงทรงเครื่องอีกทีหนึ่งอันนี้สึกหมดแล้วนะครับดูครับอันนี้ถือว่าเป็นพิมพ์หายากนะหูไหนะครับผมมีตัวอีกตัวหนึ่งอยู่เป็นผิวเดิมๆนะฮะถ้าใครตามเพจผมทำตามตามเฟซบุ๊กก็จะเห็นอยู่นะครับตนนี้เป็นตนหนึ่งที่แหมไปแกะเชือกแกะอะไรเลือดไหลโดนตนเลยนะเป็นองค์เป็นตนแรกที่ได้เลือดผมจริงนะครับแต่ผมก็เช็ดนะแล้วก็ล้างฆ่าเชื้อโรคอะไรให้หมดแล้วนะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรลงน้ำมนต์นะเพราะผมกลัวอาถรรพ์นะที่ติดมาด้วยงั่งทุกตนนะผมจะล้างน้ำมนต์เพื่อลบล้างอาถรรพ์นะครับอ่ะนี่ครับพระงั่งหูไหนะครับพระหูไหพิมพ์ทรงเครื่องจักรพรรดิอีกพิมพ์นิยมนะอ่านี่เอาให้ดูแล้วลองเทียบของผมนะฮะกับกับของที่ผมบอกตามสนามนะฮะที่บอกฐานหนาๆมีชั้นหนาๆหน้าชลุดเล็กๆเด๋อๆเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงไหมเหมือนของผมไหมไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้ผมเอามาให้ชมกันนะครับแล้วท่านลองไปพิจารณาดูลองเปรียบเทียบดูอันนั้นก็เป็นองค์ความรู้ของท่านเองนะครับหายไปนานครับสวัสดีวันสงกรานต์นะฮะก็ขอให้ร่ำรวยนะฮะมีแต่โชคมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอ่าสวัสดีครับ